ลมหนาวนะวันนี้ ลมหนาววันนี้ โอ้ย ลมแรงจังเลย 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 เดินก็กลัวล้ม เดินก็ระวังกลัวล้ม ลมแฮงพี่น้อง เดินไปประมาณ อีกประมาณกิโลหนึ่งถึงร้าน เราเดินอยู่นี่ เหมือนเราอยู่ในช่องฟิตนั่นนะ รอบๆ ด้วยน้ำแข็งหมด ไม่ว่าจะหลังคา ไม่ว่าจะพื้นดิน ไม่ว่าจะพื้นเหยียบ ความหนาของน้ำแข็ง 2 เมตร ยืนอยู่ในช่องฟิต มือก่อสร้างมาแล้วพี่น้อง เยียบเลยค่ะ